สวัสดีครับพบกับรายการ WLOSTMONEYISANG นะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Minecraft นะครับกับคนที่มีชื่อว่าPkungGameChannel นะครับ
ครับผมโหวตครับโหวตครับโหวตครับ Shark Dog ริเวนริเวนแม่น้ำริเวนหรือริเวอร์วะ
อ๋อ ไม่รู้ ด็อกอะไร
R V
ริเวอร์กัน
R river แม่น้ำ ทำแม่น้ำ
ทำแม่น้ำเหรอ เดี๋ยวกูลาดน้ำเอ้ยมึงลาดน้ำเดี๋ยวกูทำสะพาน ได้ปะล่ะทำมันให้เป็นน้ำก่อนนะ ขุดให้เป็นน้ำให้เลย
มันต้องยังไงวะ
นี่เดี๋ยวกูขุดให้งั้นมึงไปตกแต่งสถานที่ต่อ
เออเอางั้น มึงขุดเลยมึงขุดเลยแล้วเดี๋ยวกูตกแต่งให้ อันนี้ฮะเซียนสร้าง World Edit 16คำสั่งใช่ครับ
16คำสั่งผมไม่ทำแต่16ท่านี่ผมทำ
มัน โอ้ ไอเลท18บอกแม่น้ำมันยาวขนาดนั้นเลย
เออจะเถียงกูว่ะ เอ้ยไม่เอาก็ได้
ตกแต่งสถานที่จะไปยากอะไรวะไอสัตว์ปลูกป่าแม่งดิ เอาต้นมันเล็ก ต้นมันเล็กเกินเนาะ พูดอะไรหน่อยก็ได้นะครับคลิปมันเงียบมากครับ
กูเพิ่งตื่นไอสัตว์
จะอยู่
แม่งคือกูจะบอกว่ากูจะฟ้องผู้ชมเลยว่าไอสัตว์ไอ้เหี้ยกูเพิ่งตื่นแล้วแม่งอยู่ชวนกูอัดไมค์ครับเฉยเลย
สุดยอดนะฮะผมเป็นคนดีมากนะไม่กังวลเรื่องสุขภาพเพื่อนนะ เห็นเอางี้ไหม
โอ้สุขภาพกูสักคำนะ
เห็นเอางี้ไหมเอางี้ไหม
เอาอะไรเอาอะไร
เดี๋ยวต้นไม้แบบเนี้ย
ต้นตูดเหรอ
ไอสัตว์ตูดพ่องเอาต้นไม้แบบเนี้ย ต้นไม้แบบเนี้ย
เออได้เออใช่ก็สวย
เดี๋ยวต้องกะทางทำสะพาน กูอยากเห็นของทีมอื่นว่ะกูว่าของทีมอื่นแม่งมาแบบอลังอะ
ห่วงอะไรวะเราเชื่อมั่นในฝีมือตัวเองเว้ย
สีที่มือไม่กูไม่มี <laughs> ถามว่าผมมาเล่นมินิเกมนี้ทำไมเลยครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าเลดเพย์ผมมีอะไรจะสร้างแล้วผมคิดไม่ออกครับ
เล่นเล่นแบ็คเอาท์เหมือนลูวี่คงเปล่ามันก็มีแค่สองคนไอสัตว์เลยแค่นั้นก็รู้ดิ
เห็นมันเป็นแน่นอนอะ ทำไมเรากูสร้างกากอย่างนี้วะเนี่ย
กูไม่แคร์ เพราะกูซันซิล
ซันซิล ครีมบำรุงผิวซันซิล
เยี่ยมแหละ
ลงสปอนเซอร์ด้วยครับ
<laughs> น้องพี่คงคะขออนุญาตนะคะสปอนเซอร์ครีมบำรุงผิวซันซิล
ใช้แล้วหน้าดูใสเต่งตึง
ทำใหญ่ทำโต
เดี๋ยวไอ้สัส เออเนี่ยสวย ต่อไปก็ต้องช่วยกันขุดตรงนี้ออกครับ
เดี๋ยวมึงตกแต่งไปเลยกูขุดไปเรื่อยๆก่อน
ไม่มันต้องกะ ทำสะพานได้ไง ช่วยกันขุดอ่ะ ไว้ก่อน
มันไม่มีแบบลบไปเลยเหรอมีไม่ใช่เหรอวะ
ไม่มี
แล้วแบบ fill water ได้ป่าวะ
ยังไงคือว่าเธอ
แบบ fill water ในที่ว่าง
ไม่มันมึงก็วางอ่ะวางน้ำไปเลย
ได้ใช่ไหม
มันต้องไล่ช่วยๆกันวางน้ำมั้งนะถ้าเกิดกูจำไม่ผิด เพราะนี่คือ build battle เนี่ย ปึ๊บปึ๊บ
นิ้วไวนะเนี่ยเล่นนิ้วบ่อยเลยมึงเนี่ย
ไม่
<laughs> เล่นกับใครอ่ะพี่เล่นกับใครอ่ะ
กูเล่น PVP บ่อย
อ๋อเล่นนิ้วบ่อย
ใช่ โอ้มันก็แค่คลิกเมาส์รัวๆวะเนี่ยคลิกค้างมันก็ทุบไปแล้วอ่ะโอ้คิดอะไรเห็นโอ้
ไม่นะกูคิดแบบ
คิดแล้วว่ากูอยากได้ฝีมือการสร้างมือครึ่งหนึ่งกลับมา เพราะตอนนี้กูสร้างหาอะไรไม่เป็นเลย
เป็นสะพานเนาะเดี๋ยว
ช่วย วางน้ำ
ตกแต่งอันนี้ก่อน
มึงแต่งเลยก็ได้เดี๋ยวกูวางน้ำก่อน
พวก ดีไซน์อะไรก่อนมึงวางน้ำไปเลยเออ นั่นแหละ
ทำเป็นไอ้นี่หินสวนสยามทะเลกรุงเทพเตอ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 
กูว่ารักกำลังจะพูดเลยเอาเพลงมา
เฮมาตาดีดาดีดำตืดตืดตืด smoke weed every day ตืดตืด
Every day แต่ละตัด
ตืด ตืดตืด
แต่เลยเตอตบ
ไม่ต้องถามนะฮะว่ามันทำไมเสียงเป็นงี้นะตื่นกำลังตื่นทั้งคู่ฮะ
ตื่น
ตื่น
กูจะดัดเสียงที่อะไรก็ไม่ได้หรอก
จริงๆไอ้ห่านี่มันตื่นนานแล้วมันไปนอนต่อครับ
เออกูไม่นอนต่อไอ้สัตว์ความจริง
มันอู้งานนี่ เฮียกูเปิดคอมมาปุ๊บมันออนอยู่เฮ้ยมันเขียนมันไม่อยู่ก็เลยลองทักไปเผื่อมันเล่นเกมอื่นอยู่นะ
ไม่ชวนกู ไม่มึงทักกูมากูอ่ะก็ตื่นแล้วแหละแต่คือกูมาแหเอาไอ้เฮียพีทักเหรอเอาไงดีวะ
อ้าวนี่กูไม่สำคัญใช่ไหมเห็นใช่เลยกูไม่สำคัญกูมาเป็นอดีตไปแล้วนี่หิน
จะเล่นต่อเลยวะ เปล่า กูหลับอ่ะกูง่วงฮะมึงฝืนอ่ะมาฝืนธรรมชาติอะมนุษย์คนเราเวลาง่วงก็ต้องหลับเออเวลา
แต่หลับเยอะไม่ดีนะเว้ย
ทำไม
นะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะกลัวไม่รู้
ไอ้พี่
ฮะ
กูมีเรื่องมุกไอ้ไม่ใช่มุก <coughs> มุกหนึ่งมาฝากมึงเว้ย
ว่า ที่มันใส่อยู่ในชานมไข่มุกใช่ไหมอร่อยเลย
เออนั่นอร่อยดี
งั้นกูไม่ได้จะบอกมึงอะ
ไอ้สัตว์อะไร
It's morphin time <laughs>
มัฟฟินครับ
เคยดู Power Ranger เคยดู Power Ranger It's morphin time
โมฟินเหรอ ไอพี่
ฮะ
เดี๋ยวให้กูเล่นมุกก่อนไอ้สัตว์
อ่าฮะ
เนี่ยขนมอะไรน่าสงสาร
ขนมอะไร
มันโถ
น่าสงสารจริงๆนะ น่าสงสารคนฟังมันเล่นเนี่ยแหละเฮ้ย
เอ้า
ไปหินทำสะพานเลยหิน
ก็มึงคนเดียวอ่ะเดี๋ยว
ทำสะพานหินกูทำไม่เป็น
ไม่ไหวไรสัตว์ ดูกลัวปลาหมึกวาง น่าสงสาร
วอต เฮ้ยสัตว์แม่น้ำมันพองเป็นปลาหมึกอะ
เออก็แม่น้ำมีปลาหมึกอ่ะ น่ารักดีอ่ะ
ไอ้หินทำสะพานอีก30 วิ
เอามา สะพานเหรอไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วตกแต่งเลย
ทัน
ไม่ตกแต่งเลยตกแต่งเลยให้งั้นอ่ะ
งั้นแต่งเลย กูทำเอง
เก้าอ่ะ
ไม่ทันละสะพาน
เอาเดี๋ยวก่อน เสกพวกมงสเสกพวกแมวอะไรวะมอนนะ
โอ้ไม่ทันว่ะ เออนี่แหละสะพานเสร็จละ สัตว์เอ้ย
เอออย่างนี้ก็ได้เท่ดีไอสัตว์เท่เก่า
แหวกแนวเว้ยอินดี้ยกเว้นปลาหมึก
เราไปดูของเขา แม่
โอ้ นี่ดูครับดูความผิดพลาดครับไม่เสร็จนะโอเคครับสวยสวยสวย ยายา
เอ้ย ไม่ได้
แต่มันเป็น
ว่างๆเหรอไอสัตว์
น้ำตกอ่ะแต่มันเป็นน้ำตกอ่ะ มันก็โอ้มันสวยนะเว้ยเอ้ย
เอ้ยอันนี้กูให้
เฮ้ยอันนี้กูดเลยกูดกูดกูดเลย
ก็โป๊ ว่าโอเค
อะไรวะเนี่ยเฮ้ย
ริเวอร์ริเวอร์เฮียอะไรวะไอสัตว์เฮีย
อ๋อแปลว่า
เลย
มันอยากสร้างหมาใช่ไหมเอาไปเลย super poop ไอ้สัส เฮ้ยนี่มันบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี่หว่าหิน
โป๊ปอะ กูยังให้โป๊ปอะ
กูว่าโอเค
ยังถือศักดิ์สิทธิ์หน่อย
มันก็อย่างน้อยมันก็ยังเป็นบ่อน้ำอ่ะ นี่ Legendary Epic กดมาของมึงอ่ะ โชว์ตัวโชว์ตัว กดมาครับกดมา อ้าว this is pool กับหินมันบอก นี่คือสระว่ายน้ำ
This is ภูห้องอ่ะฮะ เจ
เย็ด็
ด เช็ดแสดงว่ามันหกใช่ปะ
เออใช่ต้องเช็ดทุย นี่อะไรนี่อะไรเฮ้ยอันนี้มันก็มันยังดูเป็นแม่น้ำอะกูให้โอเคอยู่นะ
เช็ดแล้ว
แต่ไอหมาแมวเมื่อกี้กูไม่ให้เลย โอ้โห
ซูเปอร์พูว่ะ
นี่ เอ้ยสวยสวยสวย
รู้เลย
เฮ้ยเป็นแม่น้ำก็ให้เขาหน่อยนะ
ชายหาด มันเหมือนชายหาดมากกว่า
อะไรวะเนี่ยเฮ้ย
อะไรวะ
อะไรอ่ะ มึงเอาไปเลย super poop ไอสัตว์กูดูไม่ออก เฮ้ยอันนี้สวยสวย
น้ำตกเหรอไอสัตว์เขาบอกให้สร้างริเวอร์สร้างน้ำตกห้องอ่ะ
เฮ้ยแต่มันทำอย่างนี้ยังไงวะโอ้มันแปลว่าเขาสร้างไว้นะโอ้โหหินเอ้ย
คือแม่งว่างอ่ะ
กูเห็นด้านข้างนี่กูไม่อะ
ชักโครก
โอ้โห ลู อ้าวที่9อ่ะเนี่ยเออเนี่ยสวยจริง
เออแล้วเสือกได้กูก็ไม่เข้าใจคือมันเป็นอันนี้เปล่าวะอะไรวะ
น้ำตก มันเป็นน้ำตกปะวะ
เป็นน้ำตก
ไม่เป็นไรอะโอเคนะสำหรับ Minecraft Build Battle ทีมขอจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะอย่าลืม กดไลค์กด Subscribe
กดไลค์และ Subscribe ด้วยครับ
ทั้งสองคนนะฮะ สำหรับวันนี้ครับ
ครับ สวัสดีครับ
It's Morphin Time ไปใจ